เด็กคนไหนที่ต้องหยีตาเวลามองไกล หรือเพ่งสายตานานๆ เพื่อดูอะไรบางอย่างเนี่ยให้สงสัยไว้เลยนะคะ ว่าเด็กคนนั้นอาจมีภาวะสายตาสั้นอยู่ค่ะ ซึ่งภาวะสายตาสั้นเนี่ยสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆเลย หากไม่ได้รับการดูแลที่ดี และอาจส่งผลต่อการเกิดโรคตาต่างๆตามมานะคะสำหรับผู้ปกครองที่เห็นว่าบุตรหลานอยู่ในความเสี่ยงเหล่านี้ คลิปนี้หมอมีทางออกมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ หมออุ้ยค่ะ ทราบหรือไม่คะว่าคนที่กระบอกตายาวหรือกระจกตานูนมากกว่าปกติเนี่ยจะทำให้แสงเนี่ยหักเหและตกไม่ถึงจอประสาทตานะคะ สมองก็เลยไม่สามารถประมวลภาพที่เห็นได้ชัดเจน และนี่คือที่มาของภาวะสายตาสั้นค่ะ เมื่อเราใส่เลนส์ทั่วไปในการแก้ไขสายตาสั้นนะคะ แสงบางส่วนที่เข้าด้านข้างของเลนส์นะคะ จะตกเกินจอประสาทตาค่ะ ทำให้ยิ่งกระตุ้นให้กระบอกตาเราเนี่ยยาวออกไปมากยิ่งขึ้นค่ะ เลยทำให้มีภาวะสายตาสั้นเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่คิดค้นขึ้นมานะคะ จะทำการดึงโฟกัสของแสงเนี่ยที่ตกเกินออกไปให้กลับมาตกในลูกตาได้ค่ะ เพื่อจะช่วยลดการยืดยาวออกของกระบอกตา ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้มีสายตาสั้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งเลนส์จะประกอบด้วยสองโซนด้วยกันนะคะ ก็คือโซนตรงกลางก็คือ clear zone ซึ่งโซนตรงกลางเนี่ยก็จะเหมือนเลนส์ทั่วๆไปนะคะ สามารถโฟกัสภาพได้ชัด และโซนที่สองก็คือ treatment zone นะคะ ซึ่ง treatment zone เนี่ยจะประกอบด้วยเลนส์เล็กๆ รวมตัวกันหลายๆร้อยเลนส์นะคะ ซึ่งเลนส์กลุ่มนี้จะมีค่าสายตาซึ่งเป็นค่าสายตาบวก เพื่อช่วยรวมแสงที่ตกเกินจอรับภาพให้มาโฟกัสในจอรับภาพค่ะ ในไทยปัจจุบันก็มีทั้งหมดสองแบรนด์ด้วยกันค่ะ เลนส์ MiYOSMART ค่ะ ภายใต้แบรนด์ของ HOYA ซึ่งเป็นแบรนด์เลนส์สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมีประวัติยาวนานกว่า แปดสิบ ปี เลนส์ MiYOSMART ในไทยเนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองค่ะ และเลนส์ตัวนี้เนี่ยก็ได้รับรางวัลมากมายจากระดับนานาชาตินะคะ ทั้ง Grand Award Silmo Award ค่ะ โดยเลนส์ตัวนี้ค่ะ เขาเปิดตัวมาพร้อมกับผลงานวิจัยที่น่าเชื่อถือเป็นระยะเวลากว่า สาม ปีนะคะ เลยพบว่าเด็กที่ใช้เลนส์ MiYOSMART เป็นประจำทุกๆวันเนี่ยสามารถชะลอการเพิ่มขึ้นของค่าสายตาได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับเลนส์สายตาสั้นทั่วๆไปค่ะ แปลว่าแทนที่ในหนึ่งปีเด็กจะสายตาสั้นเพิ่มหนึ่งร้อยเนี่ยแต่เด็กจะสั้นเพิ่มเพียง สี่สิบ เท่านั้นเองค่ะ โดยเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตเลนส์นี้นะคะ ชื่อว่า ดิมเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งตัวเลนส์เนี่ยจะมีตุ่มเล็กๆนะคะ คล้ายๆรังผึ้งเนี่ยรวมตัวทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบหก จุดค่ะ และแต่ละจุดก็มีกำลังขยายถึงบวก สามจุดห้าศูนย์ ไดออปเตอร์ด้วยกันค่ะ นอกจากนี้เลนส์ MiYOSMART ยังเป็นเลนส์ชนิดใหม่ที่เราเด็กๆเนี่ยปรับตัวใช้งานได้ง่ายที่สุดค่ะ เลนส์ชนิดที่สองค่ะ ก็คือเลนส์ Stellest นะคะ จากแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศส คือแบรนด์ Essilor ค่ะ ที่มีประวัติก่อตั้งมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งด้านนวัตกรรมระดับโลกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพและความน่าเชื่อถือเนี่ยก็เต็มเปี่ยมเลยค่ะ สำหรับตัวเลนส์ Stellest เนี่ยมีการทดลองมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ โดยมีการสุ่มตัวอย่างในเด็กนะคะที่ใช้งานเลนส์กลุ่มนี้กว่า สอง ปีค่ะและผลสรุปว่าเด็ก เก้า ใน สิบ คนที่ใส่เลนส์ Stellest ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงต่อวันเนี่ยสามารถลดภาวะสายตาสั้นได้ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ซึ่งทำให้เลนส์ Stellest เนี่ยทำค่าเฉลี่ยได้สูงสุดขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าตัวเลนส์นี้ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า เอช เอ แอล ที ค่ะ อธิบายง่ายๆนะคะ ก็คือส่วนของ Treatment Zone เนี่ยจะประกอบด้วยเลนส์เล็กๆทรง aspheric ที่ติดต่อกันจำนวน หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ และประกอบด้วย สิบเอ็ด วงค่ะ ทำให้ช่วยชะลอสายตาสั้นได้มากที่สุดในปัจจุบันค่ะ จากสถิตินะคะ พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเด็กเนี่ยปรับตัวกับการใช้เลนส์ชนิดนี้ได้แค่ภายใน สามถึงห้า วันค่ะ และก็ปรับตัวได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ภายใน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ เลนส์ทั้งสองชนิดที่หมอกล่าวมาเบื้องต้นเนี่ยยังจะเป็นเลนส์เนื้อเหนียวหรือว่าเป็นเลนส์นิรภัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยสำหรับเด็กๆทุกคนค่ะ ไม่มีการแตกหรือกระแทกกระเด็นเข้าตาน้องๆแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันรังสี ยู วี ได้ดีอีกด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อเปรียบเทียบของเลนส์ทั้งสองชนิดกันค่ะ จากตารางเนี่ยจะเห็นว่าเลนส์ทั้งสองชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติแบบเดียวกัน มีข้อแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยค่ะ และท้ายสุดนี้นะคะ หมออยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเนี่ยลองพาเด็กๆไปตรวจค่าสายตากันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพื่อจะได้ทราบว่าเขามีพัฒนาการด้านมองเห็นได้ดีขนาดไหนเนี่ยและถ้าเกิดแย่ลงเนี่ยจะได้เตรียมตัวรักษาได้อย่างทันท่วงที เพื่อความปลอดภัยในอนาคตของพวกเขาค่ะ สุดท้ายนี้หมอก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพตากันด้วยนะคะ และถ้าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาจนต้องร้องว่าอุ๊ยตาเป็นอะไร ไม่ต้องนึกถึงใครค่ะ ให้นึกถึงหมออุ๊ยนะคะ สวัสดีค่ะ